ไปค่ะ
อ่าลูก อ่า
เรียกทำนม
ฮะ
<laughs> ดูพ่อทำไมข้างซ้ายมันสูงกว่าข้างขวา เด็กสูงไหม
ข้างซ้ายสูงกว่าหน่อยเอาให้พี่ก่อนพี่พี่ก่อน
เออ
เดี๋ยวตาทำให้
ข้างซ้ายสูง
เอา เฮ้ย กดนมอยู่ตรงไหน
เสร็จแล้วค่ะ ดู
เอาตั้งแต่ต้นพอเปิดวัดอาบน้ำ
โอ้โหพี่ น้องเพชรไหนพี่พลอยพี่พลอยดูสิลูก โอ้โห แต่ว่าจะได้เลี้ยมอยู่เลี้ยมให้อยู่ เพราะว่าเขาบ้านในนั่นไปเลย <laughs> นี่จะเอานอนแล้วค่ะนี่จะเอากินนมแล้วจะให้เลิกเล่นแล้วก็จะเอานอนแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> หนักปะแป้งอันร้านเสริมสวยร้านนี้หนักแป้งนะคะ <laughs>
เรียกมันเปิดตัดก้อนหลานมัน
ต่อไปก็จะเป็นตาเล่ เดี๋ยวจะเป็นทวดได้ป่ะนี่ให้ทวดตื่นก่อน เมื่อวานซื้อไอ้แบตเตอเลี่ยนมาจาก โฮมโปรอยู่ จะมาตัดให้ทวดนะคะ โดดีโดดีนะดีโดโดดีโดดีโดดาโดโดดี คุณตาจ๋า คุณตา คุณตาบอกคุณยายว่าจะเอาอะไรให้นะเอาเปให้ใช่ไหม จะได้นอนสองคนพร้อมกัน ง่วงนอนแล้วนี่ง่วงนอน <laughs> จ๋า เอามือออกเหรอ โอเคโอเคได้ค่ะ ซุปแป้งลงกระทะเรียบร้อย อืมเนาะ มาหน่อยนี่ มาหน่อย เสร็จแล้วค่ะ มาได้จ้าผู้ใดสิเอานี่มาเนี่ย
แบบนี้
หนูดูเอาไปใกล้เกินไปหนูดูอย่างนี้นะ อันนี้เพิ่งให้ดูนะคะเพิ่งให้ดูตอนที่จะตัดผมนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้อีกอีกสิบนาทีนะคะพี่พลอย พี่พลอยจ๋าอีกสิบนาทีนะนอนนะคะ โอเคไหมคะ จ้าก่อน
จ้า
เออพลอยจ้าดูพลอยจ้า อาจ้าคุณยายก่อนได้ไหมนั่น หนู หนูจ้าคุณยายก่อนได้ไหม หนู หนูพลอย หนูพลอยจ้าคุณยายก่อนนั่นนี่คุณยายอาจ้าก่อน จ้า เอาน้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรจ้าคุณยายก่อน ไหนอ่ะคุณน้องเพชรจ้าคุณยายก่อนอาจ้าสวยๆอาจ้าสวยๆจ้า เอ้ามันหล่นเหรอลูก มันหล่นไปทางไหนอ่ะ โอ้ย อุ้ย อุ้ยเอา นี่จ้ะ ไปใส่เป ใส่เปนอนนะ เปนอนนะคะ ได้เวลานอนแล้วนะคะ อ่ายายแตนทำคือลูกลูกเหมียวมาทำช่องสำรองให้ยายแตนคือช่องพลอย พลอยเพชรใจเกินแสนนะคะ ติดตามด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะยาจูพีพีมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คือยังตอนนี้ยังไลฟ์ธรรมดาไม่ได้ยังไม่มีรายได้อะไรนะคะก็คือทำไปเฉยๆทำเรื่อยๆนะคะทำให้แฟนคลับดูเพราะความคิดถึงน้องเพชรน้องพลอยนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะทำเรื่อยๆถ่ายให้ดูเรื่อยๆอะไรนะคะ ให้รักหนูด้วยนะคะ รักน้องเพชรน้องพลอยด้วย นะคะ
เราผมก็ตกให้ไปแค่นั้นพอแก้ว
เอา คำอธิบายอะไรล่ะลูก
แต่ก็ไม่เป็นไร
อันเดอร์ตลกอันเดอร์
เป็นกำลังใจให้เขา
ได้แบบนี้
หนอเขาเป็นอะไรล่ะลูกเขาเป็นแผลหรอ
เขารู้แล้ว
หนอ เขาล้มแล้วนะ โอ้ยคุณพ่อบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย เห็นไหมเห็นไหมเรียกแล้วโอ้คุณหมอมาแล้วลูกคุณหมอมาแล้วคุณหมอวัดไข้ก่อน วัดไข้เสร็จ แปะ ร้อนมากตรวจหัวใจด้วยมาดูมาดูมาดูน้องพลอยมาดูเร็ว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 มาดูเนี่ยคนนี้ไม่สบายดูนะเห็นไหมพี่ไม่สบายปุ๊บอ่ะคุณพ่อโอ้บอกว่าปวดท้องล้มเลยเฮ้ย พ่อรีบเลยว้าว ลูกฉันเป็นอะไรอ่ะอ๋ออันนี้โทรโทรศัพท์โทรศัพท์เลยโทรศัพท์ปุ๊บเรียกคุณหมอมาคุณหมอมาวัดไข้วัดไข้ก่อน เฮ้ยวัดไข้เสร็จปุ๊บเอาน้ำยาแปะอุ้ยเอาเครื่องเย็นๆแปะหน้าผากก่อน
อาคุณหมูคิดจะหายแล้ว
อืมคุณหมอ โอ้ยฉีดยาหายแล้ว
ขอ
กล้องแต่
โอ้ยล้มแล้วล้มแล้วไปปล่อยพิษพิษพิษช่วยหน่อยพิษช่วยไปเรียกเรียกเรียกคุณหมอมาเลยอุ้ยพลอยล้มแล้วแสดงไปแล้วลูกพลอยแสดงไปแล้วบัดนี้ ไม่มีคุณหมอคุณหมอไม่อยู่ค่ะคุณหมอไม่ว่าง
ปากหมดท้องกินเยอะ สองปี
ซองเปเหรอ
ม้วนเอาถิ่มที่ผู้เห็น
โอ้ย มันน่าจะหายแล้วแหละพ่อเอ้ย
ว่าจะก็ตาย มันยังของดีของไม่ดีไว้แล้วกับที่มือ มันคำที่เรา
ขอบคุณค่ะ ลูกสาวพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกสาวเอาแบบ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 อุ้ยไม่แล้วเหรอคุณหมอ
อืม อืม
อ๋อจะดูคุณหมอเหรอคะ
อืม
อืม อืม
ขัง
ทำไมอะลูก
ร้อนด้วย
อ๋อตัวร้อนเนี่ยจับหน้าผากดูอย่างเงี้ยเนี่ยจับหน้าผากตัวร้อนแล้วก็เอาเครื่องเอ่อถุงเย็นมาประคบที่หน้าผาก พอประคบเสร็จเอาหายแล้วหายตัวร้อนแล้ว
อืม
อืมอันนี้มาเรียกพ่อ
หิวข้าวเหรอ
เดินเดินมาหาพ่อ
อะ
ไม่ได้หิวข้าวคุณพ่อขาหนูปวดท้อง
เอาเราแล้ว
หรอ
สแตน
จ๋า เห็นไหม นั่นเห็นไหม อ้าว โอ้ยโอ้ยล้มอีกแล้วโอ้โหไปหน่อยช่วยคุณหน่อยคุณหมอคุณหมอช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วเอาเอาคุณหมอช่วยหน่อยอ่ะเอาคุณหมอช่วยอ่ะคุณหมอไปเอาอ่ะที่วัดไข้มาเอาที่วัดไข้มาอ่าคนไข้ล้มแล้วอ่ะคนไข้ล้มแล้วเอาคุณหมออ่าจับดูหน้าผากสิจับดูหน้าผากก่อนจับหน้าผากดูก่อน โอ้ตัวร้อนไหมอ่ะร้อนร้อนทำยังไงเอาวัดไข้วัดไข้
อะไร
วัดไข้หน่อยลูก
โอ้ ยเหรอคะ อะไรคะ
อืมเท่าไหร่คะ
นั่ง
หลบก่อนหลบก่อน
รถคัน
ตาทำให้ลูกตาทำให้เอาหลบมาหลบมามันจะโดน
อากาศร้อนอากาศร้อน
จัดไป
มันจะโดนมันจะโดน
โอ้ย
โอ้ยจ้าจ้า
นะ โอ้ยไปหมดตรงนี้ ไปหมดนะ
จะเอานอนละปิดโทรศัพท์ละไม่ให้ดูแล้ว
เอาเอ๋ เราไป ใส่โลกเอ๋
สวัสดีปีใหม่แล้ว
โอ้ยอยากไปอยากมาออกเร็ว
มือออกเอามือออกมันจะหนีบ
เอาไปทำบ้านเราเอาทำว่าอาจ ด้วย อะไร แต่ทำให้
ได้ไหมนะ
เรียไป
จะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะ
อืม
อ๋อ
เจ็บ
โอ้ยมันรูใหญ่มากน้องกินไม่ได้เลยนมอ่ะ ขวดนมหนูรูใหญ่เหรอลูกอ่ะเอานี่ค่ะ
เอาคุณหมอจ้า
เอาคุณหมอเล่นเลยค่ะเล่นคุณหมอเลยเดี๋ยวยายเอาเครื่องมือให้ เอาเครื่องมือคุณหมอให้อ่ะ
โอ๊ยมันหาลูกเอง
อืม
โอ๊ย แม่ แม่แตน
จ๋า
พ่อทำหักของของหมูเนี่ย
เย่
ฮะ
โอ้ย
พ่อทำหักของหนูเหรอ
เนี่ยพ่อเนื้อนม
สร้างกับว่า เอาใส่เองเนี่ย
พี่ เอาเก่งเหรอ เก่งขับแท้ลูกเห็นไหม
เอ๊ะของเล่นเนี่ย
คน ของเล่นมีคุณหมอด้วยนะลูก
โอเค
เล่นเลยค่ะ อืม
เอาเพชรใส่
ขวดนมขวดนี้มัน
เพชร
มันเหมือนฉีกใหญ่มันเลยไม่ดูด เอาไก่ใส่ถ้วยจานหน่อยลูก
ก็เปลี่ยนแต่หัวมันตัว
โอ้โหแถวแล้วมันไปกี่ม้ากัด โอ้โห ใครเนี่ย
เป็นไง
ใครทำโอเพชรเหรอ
กินเข้าไป โทรศัพท์ใส่
เดี๋ยวตรงไหนอ่ะอยู่ไหนโทรศัพท์เจ้าอ่ะ
เออเออ
โอ้
ตาเล่ ว่า ได้
ได้ไหมเอาเอาใส่ก่อนใส่ใส่เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อนเอาทางนั้นใส่ก่อน เอาเพชรจัดการ
ประกอบหน่อยลูกประกอบอู
ดูดูเดี๋ยวก็รู้ให้หนูประกาศให้
อ๋อหนูประกอบให้อ่ะยกช่วยกันลูกมันหนักโอเคไปฝั่งนู้นลูกไปฝั่งนู้นช่วยกัน
มามาทางนี้
ช่วยกันนะ
แม่
จ๋า
หนูจะได้น้ำมันเลย
อ่าอ่าโอเคโอเค
เป็นอะไร
ตาช่วยเลย
อืม
หนักไปลูกอ่ะ
ไม่ไหว น้องเพชรไหวนั่นแหละแต่พี่พลอยไม่ไหว
โอเคเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วค่ะ
ทดสอบ
ทดสอบ let's go
Let's go เลย
เย้
<laughs> เอามาคนละอันเลยค่ะ มีคนละเปแล้ว โอ้ แม่แอนสั่งมาให้คนละอัน
กินท้อแล้วดีเดียวกินท้อแล้ว
ตื่นเช้าแล้ว
ไปโรงเรียนขอแล้ว
<laughs> อ่าใส่ชุดไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ
นะ ไม่ อาบน้ำ
มันจะรอน้องนั่งก่อนเลยนะ
อืม รอนอน รอนอนเขา
น้องอายน้องน้องลง
น้องร้องเหรอ
แม่ หนูไม่เอา
<laughs> หนูอยากกินอะไรคะ
หนูอยากกินไอศครี
โอ้โห
มพี่
ไอศครีม
อยากอยากกินไอศครี
นอนตื่นขึ้นมานอน
ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะเราไปอาบน้ำ
อ่ะอ่ะอ่ะอยากกินไอศครีม
ดี
อุ้ย
ได้กลับได้
เออ อย่าทำกันนะลูกนะ อย่าทำนะ
มันเป็นคุณหมอ ไปเอาคุณหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายหาก่อนอันนี้ไงเอาไปฉีดยาเลยฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาเลยไปล้างมือก่อนอันไม่ใช่เหรอ
ชาบู
ชาบูเลย
ชาบู
ไปตัวก็ได้สบู่ก็ได้โอ้ สบู่เหรอ
อันนี้ไม่ดี
ขอโทษ
อาจารย์
จ๋า
อาบน้ำไหม
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้หน่อยค่ะ
อันนี้ไม่ทำอันนี้ไม่ของเธอ
โอ
อันนี้ไม่ใช่ของเองนะ
้ หรอ
นี่ของหนู
เหรอคะ
หนูไม่เอา
หนูไม่เอาคนมีแฟนโอ้ย
ใกล้ๆกับตาเลย
จะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ
ไม่
หนูไม่เอาไม่ต้องเออ
เออเออ
เออเออเออมาหน่อยไอ้ฮิตไอ้ฮิต
เจ๊ ไอ้เจ๊ มามามา
อันนี้ก็อันนี้อะไรคะ
มา
เอาตุ๊กตามามาเอาอันใหม่ค่ะอันนี้มันอันนี้มันรูใหญ่อันนี้หนูเอาไปเปลี่ยนหนูไปเปลี่ยนให้แอลไป เอาเอานี่ค่ะอ่ะหนูเดิน เอานี้ไปเปลี่ยนนะแอลนะแอลเปลี่ยนให้หนูหน่อยไปนู่นในครัวในครัว
สวัสดีครับ ไปกับไม่ชื่อพี่ฝอยครับ
คุยโทรศัพท์แล้ว คุยโทรศัพท์แล้ว โอ้เป่า
ไปกับไม่ชื่อ
หายแล้วลูกหายแล้วหายแล้วยายเป่าให้แล้วหายแล้ว
ตาปาขุแต่แต่
เอาค่ะ เอาค่ะนอนเลยค่ะ
จ้า
นอนเลย นอนเลยเอาทางนาแอลอยู่ทางนี้ลูก เอาของหัวนมใหม่หน่อยนะแอล หัวนมมันรูใหญ่เอาทิ้งเลยนี่เอาทิ้งเลยทิ้งขยะเลย เอ เอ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  พี่บีมพี่บีมกวยน้องเร็ว กวยน้องเอเอคนนั้นเอ
ก็ยัง
อ่า เอเอเร็วพี่บีมเอเอน้องเร็ว
มาค่ะยายเปลี่ยนให้
เอ
นอนไหมพี่นอนแล้ว
เอาค่ะ เอานมมากล่องนึง พี่บีมานมมากล่องนึงทิ้งเลยลูกเอาทิ้งเลยทิ้งขยะเลย
มาค่ะมาแค่ทิ้งขยะ
เอาทิ้งขยะ
แล้วให้หนูทิ้งขยะให้
อ๋อหนูทิ้งขยะให้
น่ารักค่ะ
อืมหนูทิ้งขยะให้
ปิ้ว
ปิวเก่งมากค่ะ ปรบมือให้เลยเนี่ยเอาปรบมือให้น้อง
เก่งค่ะ
อยากไว้
หน่อย เออ
จะมาตรงนี้
หนูเอาเจ้าตัวไหน
อ้าวหนูจะนอนไหมนี่นอนแล้วเดี๋ยวได้เวลานอนแล้วนี่
แม่หนูเอาหนูอยากบอล
ได้เวลานอนแล้วพี่พลอยจะนอนแล้วนะ
หนูอยากบอลถือ
เอเอนะ เอเอเอ พอหลับแล้วก็ยกไปนอนไว้ที่นอนนะคะไม่ให้นอนอยู่ตรงนี้ เอาขอแค่หลับเฉยๆเอเอเอ เอเอเอ เอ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  เอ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 
อ้าว
เอเอจ้ะ
แล้วแพ้น้องไปไหนอ่ะ
เอา แขนน้องหายอยู่โรงพยาบาลนู่นน่ะ อยู่กับคุณหมอ อยู่อยู่โรงพยาบาล อยู่ที่เราไปเฝ้าทวดกันน่ะ แล้ววันนั้นเราออกมาแล้วไม่ได้เอาแขนน้องมาด้วย พี่พี่น้องเพชรไม่ได้เก็บมาเหรอคะ น้องเพชรไม่ได้เก็บมาเหรอคะ ทำไมน้องเพชรไม่เก็บมาเอาเอาไปใส่นมลูก ไปใส่นมแล้วก็เอาไป
ได้จุ๊ค่ะ
อ่า เอเอ ทวดตื่นยัง
ยังจ้า
อืม เออทวดนอนเถอะ เอเอนอนตื่นแล้วค่อยกินข้าว น้องพลอยจะนอนแล้วนะ โอ้ยน้องเพชรไม่ได้ลูกไม่ได้ทำไม่ไปไปไปไม่ต้องไปกวนพี่แล้วพี่จะนอนแล้วลูกไป ไปไปน้องเพชรไปนู่นไปหาพี่บีมนะพี่บีมเอเอนะ
แม่
ไม่ได้ไม่ได้หรอกเอเอ
ไม่
เอ
อะไรไว้ให้
เดี๋ยวพี่พลอยหลับแล้วพี่พลอยหลับแล้วเดี๋ยวยายจะไปกวนให้นะ พี่พลอยหลับก่อนนะ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเห เพลงกล่อมอุ้ย
ไม่ ไม่
ให้ตาให้ตาไปให้ตาเด้อ ให้ตา
ของค่ะของ
ให้ของใครของให้ตาเด้อให้ตาเอเอเด้อ เอเอ เอ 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 มาด้วยกันมา มาด้วยกันฝั่งนี้พี่พลอยจะหลับแล้วนี่ พี่พลอยจะหลับแล้ว มือตำโทรศัพท์แม่โอ้ มือไกวเปล แม่ สิเฮเพลงกล่อม เออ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 อู้เจ็บแผล อ่ะเอเอ เอ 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 มือไกวเปล และนี่สิเฮเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ ลูกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไปต่อเลย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า ถ้าลืม